TISCO สำหรับการคาดการณ์งบไตรมาสสามครับจาเดครับ
ก็โดยภาพรวมเราประมาณการกำไร TISCO ประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อย ห้าสิบ ล้าน นะครับ ก็จะใกล้เคียง Q on Q เรียกว่าสูสีนะครับ แล้วก็โตขึ้นมาได้สัก สี่เปอร์เซ็นต์ year on year ปีนี้เป็นปีที่ TISCO เนี่ยเด่นเรื่องการโตสินเชื่องั้นสินเชื่อโตก็จะเป็นประเด็นหลักที่ทำให้กำไรเนี่ยเติบโตต่อเนื่อง แล้วก็ TISCO ก็ถือว่าเป็นแบงค์ที่มีการการสำรองที่สูง ฉะนั้นเนี่ยสำรองในไตรมาสที่สามก็ยังต่ำมากๆเข้าใจว่าไม่ไม่ถึงหนึ่งร้อยล้านนะครับ แล้วก็เรื่องของเอ่อตัว รายได้ดอกเบี้ยสุทธิ นะครับก็ก็ก็ฟื้นตัวนะครับจากจากสินเชื่อเป็นหลักนั่นจะมีสองสาเหตุครับรายได้ดอกเบี้ยสุทธิแล้วก็สำรองหนี้ที่ปรับลดลงครับที่ทำให้กำไร TISCO เติบโต year on year แต่ Q on Q เนี่ยก็เข้าใจว่าช่วงเข้าสู่ไตรมาสหลังๆเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายจากการดำเนินงานที่ปรับเพิ่มขึ้นบ้างเล็กน้อยนะครับมา offset ตัวผลกระทบจากรายได้ดอกเบี้ยสุทธิที่เพิ่มขึ้นครับ
ครับ TISCO คาดว่าจะมีกำไรไตรมาสสาม หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาทกลมๆนะครับ
ครับ
เพิ่มขึ้นเล็กน้อย Q on Q และคาดว่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ year on year เรื่องผลกระทบเชิงลบจากรถยึด กระทบอะไรกับเขาบ้างไหมสำหรับ TISCO ครับจารย์เอ๋
เท่าที่คุยดูจำกัดครับเพราะว่า TISCO เนี่ย ในช่วงที่คนอื่นรุกสินเชื่อหนักๆสินเชื่อรถนะครับ TISCO เรียกว่าไม่ค่อยรุกเท่าไหร่ระมัดระวังตัวนะครับแล้วก็เป็นเจ้าแรกๆที่ทำธุรกิจ
อืม
คืนรถจดหนี้ถ้าใครจำได้ในช่วงโควิด
อืม
TISCO เนี่ยเหมือนกับเตรียมตัวก่อนเพื่อนคืออาจจะเพราะตัวเองเชี่ยวชาญใน segment นี้เป็นพิเศษ พอเห็นสัญญาณไม่ดีเนี่ย TISCO ก็เป็นคนแรกๆที่ทำก่อนแบงก์ชาติด้วยซ้ำ ถ้าใครจำได้นะครับที่แบงก์ชาติอ่ะมามามีนโยบายเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้บางส่วนที่ไปต่อไม่ได้ก็ไม่อยากให้มีปัญหาเรื่องต้องเป็นภาระหนี้สินนั่นนี่นู่นอะไรว่ากันไปแต่ TISCO เนี่ยทำก่อนเลยทำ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 ก่อนแบงก์ชาติประกาศฉะนั้นเนี่ยเอ่อพอประกาศมาก็กระทบ TISCO บ้าง ไม่เยอะ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยช่วงช่วงที่มีปัญหาโควิด TISCO ไม่ค่อยโตรถยนต์เท่าไหร่ เหตุผลเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ถ้านับจากช่วงโควิดยาวมาถึงปัจจุบันเนี่ยสินเชื่อเช่าซื้อเป็นสินเชื่อที่แข่งกันดุที่สุด
ครับ
ผมว่าน่าจะเป็นดุที่สุดเลยเรียกว่ารถยนต์ใหม่เนี่ยแข่งไปนี่ดอกเบี้ยต่ำสุดๆแข่งกันมากงั้น
อืม
TISCO ไม่ใช่สไตล์ที่ที่ที่แข่ง TISCO จะเป็นสไตล์ที่ถ้าผลตอบแทนไม่ดีพอเขาจะไม่เล่นงั้นในช่วงหลังๆ
ครับ
TISCO จะไม่เล่นรถใหม่จะไปรถเก่านะครับแล้วก็ไปสินเชื่อจำนำทะเบียนที่ภายใต้แบรนด์สมหวัง แต่ว่า เขาก็ยังเป็นสไตล์ประเภทอนุรักษ์นิยมอยู่ดีก็คือว่าแม้ว่าจะเข้าไปสู่ตลาดที่มันเสี่ยงมากขึ้นคือตลาดของสินเชื่อ used used car เนี่ยมันจะเสี่ยงกว่า new car เป็นเรื่องปกติจำนำทะเบียนจะเสี่ยงกว่าไหมใช่แต่ว่าข้อดีก็คือ TISCO เนี่ยมีการกันสำรองหนี้ที่สูงอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยพอเข้าเข้าไปเล่นในตลาดที่อาจจะเสี่ยงสูงแต่ margin เขาก็ดีแล้วก็อาจจะมีประเด็นเรื่องของสำรองแต่เพียงแต่ว่าสำรองส่วนเกินมีเยอะไงก็เลยเอาสำรองส่วนเกินมาใช้ประโยชน์ในภาวะที่ตัวเองจะเติบโตสินเชื่อได้ก็เลยทำให้ TISCO ค่อนข้างจะโอเคไม่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของการขาดทุนรถยึดเท่าไหร่นะครับถือว่า
ครับ
ถือว่าปรับตัวแล้วก็เอาตัวรอดได้ดีในภาวะอย่างนี้ครับ
ครับ จารย์เอ๋ครับ แต่ภาวะดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ย ว่ากันว่าดีกับแบงก์ใหญ่ แต่ว่าแบงก์กลางเล็กไม่ค่อยสวย เรื่องดอกเบี้ยยังคงเป็นขาขึ้น แม้จะเป็นปลายขาขึ้น แต่ถูกมองว่าน่าจะค้างนานหน่อย รอบเนี้ย เป็นผลกระทบอย่างไรต่อ TISCO ด้วยหรือเปล่าครับ จารย์เอ๋
ก็ก็มีนะครับจริงๆโดยโดยหลักแล้วเนี่ยด้วยความที่ TISCO มีพอร์ตสินเชื่อเช่าซื้อเยอะอยู่ผมว่าประมาณสัก หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับฉะนั้นเนี่ยโดยโดยปกติถ้าดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยจะต้องเจ็บตัวเพราะว่าฝั่งต้นทุนจะต้องพุ่งขึ้นเร็วกว่าฝั่งรายได้ดอกเบี้ยฝั่งรายได้ดอกเบี้ยจากสินเชื่อแต่ทิสโก้เนี่ยก็เปลี่ยนเกมนิดนึงก็คือหนึ่งมาเล่นตลาด
ครับ
corporate
อืม
corporate คือตลาดที่ถ้าสินเชื่อปรับขึ้นเขาก็ชาร์จลูกค้าเพิ่มขึ้นเพราะว่าเป็น M rate คือ
ครับ
เอ็ม แอล อาร์ เขาก็แก้เกมด้วยหนึ่งก็คือไปโตสินเชื่อ corporate มากขึ้นสองก็คือไปโตสินเชื่อ high yield เช่นเช่นสินเชื่อของสมหวังก็คือสินเชื่อที่อาจจะเคยชาร์จสินเชื่อเช่าซื้อในหลักจำนวนหนึ่งเช่น ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างนะครับสินเชื่อตัวสมหวังก็คูณสองคูณสองฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นการแก้เกมโอเคละตัว นิมเขาไม่ได้ขึ้นปูดปาดเหมือนกับแบงก์ใหญ่แต่ก็เสถียรเสถียรในระดับประมาณสัก
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้สูงเป็นชันขึ้นเหมือนแบงก์ใหญ่แต่ว่ามันไม่ได้ลงมากเหมือนอดีตที่เคยเกิดขึ้นตรงนั้นคือแก้เกมให้มันแค่ถือว่าแฟลตแล้วกันดอกเบี้ยขาขึ้นไม่ได้เป็นคุณแต่ก็แก้เกมให้ตัวเองไม่เจ็บเหมือนกับในอดีตที่เกิดขึ้นในช่วงหลายปีก่อนหน้านี้นะครับ
ครับ อืม อืม ครับ ดังนั้นผลกระทบเรื่องดอกเบี้ยยังเป็นขาขึ้นและอาจจะค้างนานๆ แม้จะเป็นช่วงปลายขาขึ้น ก็กระทบกับ TISCO น้อยกว่าที่ตลาดกังวลไว้ อย่างนั้นใช่ไหมครับ จารย์เอ๋
ใช่ครับใช่ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูจริง Margin หรือว่า นิม ของ TISCO เนี่ยเขาพีคไปตั้งแต่ไตรมาสที่ที่สามที่สี่นะคือช่วงปลายปีเขาพีคแต่แบงก์อื่นเนี่ยยังไม่พีคนึกออกไหมฮะแต่ว่าเขาก็ยังรักษาระดับประมาณสักห้า
ครับ
ห้า ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนั่นหมายความว่ามัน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 ไม่ได้สูงขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้กระทบมากฉะนั้นถ้าดอกเบี้ยเอ่อเป็นทิศทางที่ปรับขึ้นแต่ค้างนานๆน่ะก็เป็นไปได้ว่าตัว
อาๆครับ
Margin เนี่ย ไม่ได้ทำ New High ไม่ไม่ได้สูงขึ้น
อืม
แต่ก็คงจะอยู่ประมาณสัก
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกลบได้นะครับ แล้วก็ไปใช้ในแง่ของตัวสำรองหนี้ หรือว่าถ้าโชคดีค่าธรรมเนียมดีขึ้น แต่บังเอิญมันก็โชคร้าย
ครับ
เพราะค่าธรรมเนียมมันถูกกดดันด้วย Capital Market ที่ไม่ดี ฉะนั้นเนี่ยกำไร
อืม
TISCO ก็เลยไม่ได้หวือหวามาก ถ้าดูกำไรปีนี้ หรือกำไร Quarterly เนี่ยก็จะเติบโตบวกๆลบๆไม่ไม่มาก ออกแนวค่อนข้างจะเสมอตัวซะมากกว่าครับ
ครับ ครับ TISCO มีจุดเด่นด้านจ่ายปันผล แต่ปีนี้มีเซอร์ไพรส์ ก็คือจ่ายปันผลกลางปีด้วย ไปแล้วส่วนหนึ่งนะ จารย์เอ๋คิดว่าทำไมปีนี้ถึงมีเซอร์ไพรส์ล่ะ ทำไมแบ่งจ่ายปันผลมีกลางปีด้วยนะ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็พูดน้อยต่อยหนักจ่ายปีละรอบ
ฮะ
แล้วปีเนี้ยนะครับ ช่วงปลายปีหรือมองไปยังปีหน้า TISCO ยังจะเป็นหุ้นแบงค์ที่ยังน่าจะจ่ายปันผลได้สวยต่อเนื่องไหมครับ อาจารย์เอ๋ครับ
การจ่ายปันผลระหว่างกาลเนี่ยเขาอธิบายไว้แล้วว่าต้องการทำให้เป็นลักษณะเดียวกับเพื่อนๆ เพราะว่าแบงก์ส่วนใหญ่เนี่ยจะจ่ายปันผลสองครั้ง
อืม
คือครึ่งปีในระดับหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ไปจ่ายเยอะภาพมากขึ้นในช่วงของครึ่งปีหลัง TISCO อาจจะมองว่าเออตัวเองก็น่าจะทำเหมือนกัน
ครับ
นั่นคือเหตุผลหลักๆที่เกิดขึ้น
อืม
ส่วนประเด็นว่าจะช่วยเอ่อเรียกว่าลดผลกระทบจากตัวภาวะเศรษฐกิจ หรือว่าหุ้นที่ไม่ดีอาจจะช่วยบ้าง อาจจะช่วยบ้างก็ได้ เพราะว่าคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเออได้ปันผลระหว่างกาลก็มาช่วยลด ปัจจัยเสี่ยงได้ระดับหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม
ก็ก็อาจจะเป็นการเรียกว่าลดลด limit downside risk ในแง่ของราคาไปได้ที่เกิดขึ้น งั้นผมก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องของบางการปรับกลยุทธ์ซึ่งผมเห็นด้วยนะ เพราะว่าต่อให้เขาจ่ายปันผลระหว่างกาลนะ
ครับ
ครึ่งหลังก็ยังได้ได้ยิวที่สูงอยู่ดี แต่ทั้งปีเนี่ย
ครับ
TISCO ยังเป็น number one เรื่องของการให้ dividend yield ที่สูงที่สุดที่เกิดขึ้น นะครับ งั้นในจากนี้ต่อไปเนี่ยการจ่ายปันผลระหว่างกาลแล้วก็ครึ่งปีเนี่ยก็ก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไปแล้ว เพราะว่าถือว่าเป็นการเปลี่ยนนโยบายในการจ่ายปันผลไปเลย นะครับ ก็ก็ยังโดดเด่นเรื่องนี้ต่อไป เรื่องอัตราการเร่งตัวเนี่ยต้องยอมรับว่ายังยังมีข้อจำกัด เพราะว่า นิมเขาอาจจะผ่านช่วงพีคไปแล้วใช่ไหมครับ เขาก็คือ
อืม ครับ
มาช่วยสำรองก็ช่วยได้ ฉะนั้นกำไรก็อาจจะเติบโตได้ไม่ถึง
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ แต่ว่า ได้ปันผลช่วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผู้บริหารอาจจะมองว่าแหมจ่ายปันผลทีเดียวนักลงทุนเล่นครั้งเดียว คือคือพอจ่ายปันผลเสร็จปุ๊บหุ้นก็ลงใช่ไหมก็คนไม่เล่นอ่ะ
ครับ
และกำไรตัวเองก็ไม่ได้เด่นมาก
อืมๆ
ก็อาจจะทำให้หุ้นมันขาดโมเมนตัมในการซื้อขายซื้อขาย นี่พอพอจ่ายปุ๊บราคาหุ้นปรับลงมา interim ก็กลับเข้าไปซื้อได้ ก็อาจจะทำให้ตรงนี้มันมีโมเมนตัมมากขึ้นสำหรับตัว
ครับ
TISCO ก็ได้ครับ
ครับ มองว่า TISCO น่าจะยังเป็นหุ้นแบงค์ที่จ่ายปันผลได้สวยต่อเนื่องไหมครับ จารย์เอกครับ
แน่นอนครับ คือกำไรอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะครับ อย่างปีนี้เองเนี่ยเราก็คาดการณ์กำไร TISCO นะครับโตเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ปีห้าโต
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเนี่ยเรื่องอัตราการเติบโตต้องยอมรับว่า TISCO โตโตช้ากว่าเพื่อนนะครับ เพราะว่าประเด็นเฉพาะเรื่องการเรื่องของตัว
ครับ
Margin ก็ได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าปันผลก็ยังเป็นที่หนึ่งอยู่ เพราะว่าเขาก็จ่ายปันผลเนี่ยประมาณสักผมว่าหลักๆแปดบาทเนี้ยแปดบาทหรือแปดบาทกว่าได้อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าดูจาก business model ดูจากการบริหารจัดการแล้วเนี่ยผมคิดว่าเขาก็เป็นแบงค์ที่เอ่อเรียกว่าไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของคุณภาพหนี้
ครับ ครับ
แล้วก็รักษาการเติบโตกำไรได้มากหรือน้อยเท่านั้นเองนั้น
ครับ
ตัวการจ่ายปันผลก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ครับ
ตามตามผลการงานที่เติบโต
ครับ เฉลี่ย Dividend Yield ต่อปีของ TISCO เท่าไหร่ครับ จารย์เอกครับ
เอาเอาทั้งปีนะครับ ถ้าเป็นปี
ครับ
สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็คาดไว้ประมาณสัก เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วปีหน้าเนี่ยก็
อืม
แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคครับ ผมเชื่อว่า
ครับ
ถ้าใครเป็นสไตล์ value investor เนี่ย TISCO น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ทุกคนซื้อแล้วก็สบายใจ
ครับ
เพราะว่ากำไรโตไม่มาก
ครับ
แต่ว่าปันผลดีแล้วก็คุณภาพสินทรัพย์ดีเยี่ยมครับ
หลักทรัพย์พายแนะนำซื้อไม่ซื้อ TISCO เป้าเท่าไหร่ครับ จารย์เอกครับ
เป้าเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เราเรา roll over ไปก่อนหน้านี้นะครับ ราคาเป้าหมายเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าบาท ก็แนะนำถือครับ แนะนำถือ
ครับแนะนำแค่ถือถืออะไรถือกินปันผล
นะครับ ถือคิดเป็นผลครับ แต่ว่าราคาเขาลงมาต่ำร้อยก็โอเคนะครับ
ครับ
ราคาประมาณประมาณเนี้ยคือมันได้ก่อนหน้าที่เราทำราคาเขาเป็นหลักร้อย
อา ครับ โอ้
มันก็ยังไม่
ครับ
upside มันก็อาจจะไม่ถึงเกณฑ์ที่เราต้องแนะนำซื้อ แต่ปัจจุบันราคาก็ปรับตัวลงตามตามตลาดเหมือนกัน ฉะนั้นเอาจริงแล้ว
ครับ
ปัจจุบันก็ถือว่าซื้อได้ แต่ก็ต้องยอมรับว่าไตรมาสสามกำไรก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวามาก
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยต้องเข้าใจว่าถ้าซื้อปุ๊บก็ต้องเน้นปันผลเป็นหลักแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ แนะนำถือ TISCO เป้าสิ้นปีหน้า หนึ่งร้อยเก้า บาท ส่วนช่วงนี้ครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดนะครับ จากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond นะ How to Trade Financial Market Logically โดยใช้ Wyckoff Method นะครับ เจาะลึกวิธีเทรดแบบ Wyckoff เก็งกำไรในทุกตลาดด้วยหลักเหตุผล มูลค่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ ไม่ขายแต่มอบให้สำหรับท่านที่ลงในหลักสูตร Money Plus ออนไลน์นะหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งในราคาพิเศษ Money Plus ออนไลน์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์หนึ่งสี่ เลือกเลยครับ หลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งในราคาพิเศษ ชมย้อนหลังเรียนย้อนหลังหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่ง Money Plus ออนไลน์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์หนึ่งสี่ แค่เพียงหลักสูตรเดียวในราคาพิเศษ เรามอบหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เล่มนี้ให้เลย มูลค่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ โปรเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้ติดต่อสอบถามโดยตรงสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลย สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลยนะครับ ทั้งสิทธิ์ใหม่และสิทธิ์เก่าช่วงนี้โปรเดียวกัน